สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องคลิปนี้ก็มาตามแนวทางตัวเลขตำลาวสู่พี่น้อง เอฟ ซี เช่นเคยครับพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้มาอำเภอครับผมพอดีพอโทรมาหาพอดีครับผม ตำลาวพ่อไพบูลย์ครับ งวดว่าหันครับพี่น้องเนาะ สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ชื่นชอบหลักร้อยพ่อไพบูลย์ครับผมไม่พลาดไม่ผิดหวังครับผม ครับหลักร้อยเพิ่นเขาที่ เก้าเด้อครับพี่น้องหรือว่าหลักหน่วยล่างนะครับพี่น้องเนาะ เข้าที่เก้าครับผมพ่อไพบูลย์ครับ ส่วน อ่าเลข ชุดอ่าประกบคู่ก็เสียดายครับพี่น้องเนาะหลุดไปครับผมแต่ว่าพี่น้อง เอฟ ซี ก็มีอ่าคอมเมนต์มากครับผมว่าหลักร้อยพอแม่นครับพี่น้องเนาะ ครับ แล้วก็ อ่าในส่วน เลข อ่าในคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะพอก็ได้มาแล้วเด้อครับผมยังไงก็ไปเบิ่งนำกันเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ ถือว่า อ่าหลักร้อยเพิ่นเดินดีครับพี่น้องเนาะเพิ่งจะหลุดแค่งวดเดียวครับผมนอกนั้นก็เข้ามาต่อเนื่องครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตำลาวกับพ่อไพบูลย์ ครับนำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผม เช่นเคยครับพี่น้องเนาะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับนำเชียร์พารวยครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางกับพ่อกันเลยครับ พ่อครับ นำเชียร์พารวยสวัสดีพ่อไพบูลย์ครับผม
ครับสวัสดีครับน้ำเชี่ยพารวยครับผม
ครับพ่อ
พ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีน้ำเชี่ยเอ้ย
โอ้ยเสียงไปใส่พ่อ
ไป กำลังสิไปอัน ลงน้ำลงคว้างเด็กก็เลยโทรบอกเก่ามาเชี่ยเอาตำเล่าไปก่อนเด้อ
อ๋อ ครับ
บ่หนาวบ่พ่อ
นะ
ไข้แน่อยู่
ฮ้อนแล้วครับอากาศฮ้อนอุ่นขึ้นแล้วครับ
แมนแมน
อืม
คือกันแหละพอเริ่มแล้วเริ่มคลายตัวแล้ว
เริ่มอันนี้แล้วครับผม
อย่าฝ่าวฮ้อนเลยเนาะพ่อ
<laughs>
<laughs> พอจะลงน้ำยากอีกแล้วนั่นเชื่อ
โอ้ <laughs> ปีใหม่เนาะเฮาก็อยากบ่อยากให้ฮ้อนเนาะพ่อ
<laughs> เมียนจากนั่งพิงไฟ เข้าดาวติ
อืม
แมนครับ
ฮ้อนคือกันอยู่ตัวละพ่อ
โอ้หลักร้อยเดินดีแล้วพ่อ
เด่นดีครับไอ้
ครับ
มัน
อัน
เลข ตัวเด่นมันบ่มาเลยเนาะมันมาแตะเลขประกบเนาะหกเจ็ดแปดมาแค่แปดเนาะครับเนาะ
เมียนครับผม
เออมาแค่แปด
ครับมาแค่แปด
รับหลักร้อยครับผม
ครับ หลักบนเก่าบ่มาเลยพ่อ
เอาเอาวันศุกร์นี่ละที่พา
ไปครับ
เอฟ ซี พอไปบุญเราขึ้นในหมดละ
ครับพ่อเมียนอยู่พ่อ
เอาเด่นมากเนาะครับเนาะ
ครับผม
เด่นมากว่านี่ศูนย์หนึ่งเก้าครับ
ศูนย์หนึ่งเก้า
ตัวประกบครับประกบศูนย์สามสี่
ศูนย์สามสี่
ชุดชุดเต็มครับน้ำเชื่อพระรวยครับเก้าชุดเลยเนาะ
ครับพ่อ
ศูนย์ศูนย์ศูนย์สามศูนย์สี่
ศูนย์ศูนย์ศูนย์สามศูนย์สี่
หนึ่งศูนย์หนึ่งสามหนึ่งสี่
หนึ่งศูนย์หนึ่งสามหนึ่งสี่
เก้าศูนย์เก้าสามเก้าสี่
เก้าศูนย์เก้าสาม เก้าสี่
น้ำเชื่อพระรวยครับหลักร้อยศูนย์สี่ห้าเก้าครับ
หลักร้อยครับพี่น้องเนาะศูนย์สี่ห้าเก้า
เออน้ำเชื่อพระรวยสังเกตบ่ครับไอ้เลขมันชนกันทุกหลักทุกช่องเลยได้ศูนย์ตัวเดียวเนาะ
โอ
งวด้นี้
ครับผม
พ่อมั่นใจศูนย์เด้อวันศุกร์นี่เด้อ
มั่นใจศูนย์ครับผม
พ่อที่ จัดสามตัวให้ชุดเดียวโคโลเลยชุดพ่อมักที่สุดเนาะ
ครับพ่อ
เอาชุดเดียวเลยครับสี่หนึ่งศูนย์ครับ
สี่หนึ่งศูนย์
ครับครับเอ่อน้ำเชื่อพระรวยพ่อมักนี่ละ
ขีดเส้นหนึ่งศูนย์เนี่ยพ่อ
หนึ่งศูนย์ครับขีดเส้นใต้เลยครับผม
หลักร้อยกับสี่ครับผม ทุกตัวก็มีสิทธิ์ออกได้เด้อครับผม
ครับครับผม
ครับ เลือกหลักร้อยของพ่อ อย่าเผลอครับพี่น้องเนาะ ศูนย์สี่ห้าเก้าแต่ว่าพอมักไปที่สี่ครับผม
ครับผม
สี่หนึ่งศูนย์เม็ดเดียว นี่แหละครับ อืมชนศูนย์ที่พอ
แม่นครับเต้คันรูดพ่อก็รูดศูนย์นั่นล่ะวันศุกร์ที่ฮอดนี่เนาะครับเนาะ
ครับพ่อ รูดศูนย์เอาขึ้นแล้วเนาะพ่องวดนี้
เอาขึ้นเลยครับเออเลขชุดเล่นตรงๆเลยครับผม
ครับ เน้นตรงๆเลยครับผมร้อยสิบหน่วย ครับ กับมีแม่ เอฟ ซี เพิ่นได้โชคได้ลาภหลักร้อยนำอยู่ด้วยพ่อ ครับ
ครับ
เพิ่นก็เล่น
ครับผม
อ่าให้ค่า น้ำชากาแฟไปอยู่ครับผม
ขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อเก่ามาเชียร์เอ้ย
ครับผม เพิ่นได้หลักร้อยนำพ่อ
น้ำเชียร์พารวยเก่ามาเชียร์มูลนี่แหละครับผมได้รับแล้วครับ
ครับพ่อ ครับ เอา สำหรับคลิปนี้ น้ำเชียร์พารวยก็สิรบกวนพ่อไพบูลย์ส่ำนี้เด้อครับพ่อ
ครับน้ำเชียร์พารวยอยู่ดีไม่แห้งเด้อเก่ามาเชียร์น้ำครับสวัสดีครับ
ครับพ่อ เช่นกันครับสวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผม ตำลาวพ่อไพบูลย์ครับพี่น้องเนาะครับผม ก็พิจารณาเบิ่งไปนำกัน ทั้งอ่าเลขชุดเต็มครับผมเพิ่นจะให้ชุดเต็มเด้อครับพี่น้องเนาะแต่ว่าเลขสามตัวเพิ่นให้เม็ดเดียวครับผม เด่นบนล่าง ศูนย์หนึ่งเก้าครับผมศูนย์หนึ่งเก้า ตัวประกบ ศูนย์สามสี่ครับผมตัวประกบศูนย์สามสี่ จะสังเกตว่าเพิ่นว่าส้นศูนย์ครับผมแล้วก็ ถ้าจะรูดก็รูดศูนย์ครับพี่น้องเนาะ วันศุกร์ ต้องมีให้เห็นคือศูนย์เนี่ยครับผม ครับจัดชุดเต็ม เก้าคู่ครับผมมีศูนย์ศูนย์ ศูนย์สามศูนย์สี่ หนึ่งศูนย์หนึ่งสามหนึ่งสี่ เก้าศูนย์เก้าสามเก้าสี่ เลขพอจะเน้นตรงเด้อครับพี่น้องเน้นตรงๆครับผม กลับเบาๆครับพี่น้องเนาะแล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นบนกันล่างแหละครับผม ครับ เน้นเม็ดเดียวเด้อครับพี่น้อง หนึ่งศูนย์เม็ดเดียวครับผมหนึ่งศูนย์เม็ดเดียว ครับ มาที่หลักร้อยครับผมอันนี้หลักร้อยแม่นๆพ่อไพบูลย์ ศูนย์สี่ ห้าเก้าครับผม หลักร้อย ศูนย์สี่ห้าเก้า แล้วก็มาที่ ชุดประกบสามตัวเม็ดเดียวครับพี่น้องเนาะ จัดให้เม็ดเดียวครับผม สี่หนึ่งศูนย์เม็ดเดียวครับสี่หนึ่งศูนย์เม็ดเดียว นี่แหละครับผม ตำลาวพ่อไพบูลย์ยี่สิบเจ็ดธันวาคมหกสิบเจ็ด เอา ท้ายคลิปนี้นำเชียร์ พารวยกะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมมีโชคมีลาภไปนำกันครับพี่น้องเนาะวันศุกร์นี้ครับผม ยี่สิบเจ็ดธันวาคมหกสิบเจ็ด ตำลาว อ่าสองทุ่มครึ่งครับผมเส้นใดเพิ่นมากก่อนเดี๋ยวนำเชียร์ พารวยก็จะ ทยอยลงให้พี่น้องที่ครับผมก็เหลืออีกหลายเซียนอยู่ครับพี่น้องเนาะรวมไปถึงอ่าคลิปรวมเซียนครับผมที่พี่น้องหลายท่าน อ่า รอคอยครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ